สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หลิวอันเลิกคิ้วไม่น่าแปลกใจเลยที่ช่างตีเหล็กของพระเจ้าให้คุณค่ากับเขามากขนาดนี้ เขาเป็นนักเรียนโรงเรียนซือไดเคอร์เมื่อรู้อย่างนี้ เขาก็ขจัดความเป็นไปได้ใดๆ ที่ถังอูหลินจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย ไม่จำเป็นต้องถามถึงศีลธรรมของนักเรียนโรงเรียนซือไดเคอร์ บอกข้าทีว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ถังอูหลินบอกตั้งแต่ตอนที่เขาขึ้นรถไฟจนถึงจุดที่หมดสติ เขาไม่ทิ้งอะไรไว้เลยหลิวอันอ้าปากค้าง เจ้าคือวีรบุรุษหนุ่มที่ช่วยผู้โดยสารเหล่านั้นทั้งหมดระหว่างการโจมตีของผู้ก่อการร้ายครั้งล่าสุดนั้นเหรอ ความเคารพนับถือในหัวใจของหลิวอันสำหรับเด็กชายผู้กล้าหาญคนนี้ แม้ว่าเขาจะรู้จักวีรบุรุษตัวจริงของการโจมตีของผู้ก่อการร้ายครั้งล่าสุดมากกว่าส่วนใหญ่ นั่นคือพวกเขามาจากโรงเรียนซือไรเคอร์ และที่กล่าวว่าสถาบันการศึกษาเก็บความลับของนักเรียนไว้เป็นความลับ เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอวีรบุรุษในเร็วๆนี้ แต่วีรบุรุษอยู่ที่นี่ด้วยเนื้อหนัง ทางโอเลนสามารถได้ยินเสียงเปล่งเสียงอู้อี้จากอีกด้านหนึ่งของประตูก่อนที่จะเปิดออกเผยให้เห็นโม่อู สีหน้าของเขาดูมืดมน ในตาแดงก่ำและเสื้อผ้าที่อวดอายุในวัย50 กว่า ท่านเจิ้นหัว โม่อูกล่าวพลางโค้งคำนับเล็กน้อย ไม่จำเป็นต้องมากพิธีผู้ดูแลเมือง ข้ามาที่นี่กับหลานของข้าเพื่อช่วยในการสืบสวน การแสดงออกที่มืดมนของโม่อูปฏิเสธที่จะขยับเขยื้อน ข้าต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้ มันเกิดขึ้นในเขตอำนาจของข้า ไม่มีใครสามารถตำหนิท่านได้สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นวิญญาจารย์ชั่วร้ายเหล่านั้นฉลาดแกมโกงเกินไป มันไม่ง่ายเลยที่จะจับมัน ท่านกำลังพยายามอย่างเต็มที่อยู่แล้ว หลิวอันเข้าหาโม่อูพูดขึ้นว่า ท่านผู้ดูแลเมือง ข้าเกือบจะเสร็จสิ้นในการถามเขาแล้วเด็กคนนี้และวีรบุรุษของการโจมตีครั้งนั้นเป็นคนเดียวกัน เขาเพิ่งเข้ามามีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้เช่นกัน ดวงตาของโม่อูสว่างไสวในขณะที่เขาศึกษาทางโอเรน เจ้าคือทางโอเรนวีรบุรุษหนุ่มที่ช่วยโม่หรานงั้นเหรอ ทักทายผู้ดูแลเมือง ข้าไม่ใช่วีรบุรุษอะไร ข้าก็แค่ทางโอเรน ในที่สุดสีหน้าเย็นชาของโม่อูก็ละลายหายไป ข้าอยากจะขอบคุณเจ้าในนามของเมืองเทียนโตถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าโศกนาฏกรรมครั้งก่อนคงจะเลวร้ายกว่านี้มากข้าได้ตรวจสอบรายงานและบัญชีของเหตุการณ์ล่าสุดด้วยรถไฟตู้อื่นๆถูกตัดออกจากตู้ที่ 9 เพื่อช่วยชีวิตผู้คนมากมายเจ้าเป็นคนทำเรื่องนี้หรือไม่ ถังหลินพยักหน้า ขอบคุณอีกครั้งสำหรับความกล้าหาญของเจ้าโม่อูมีรอยยิ้มจางๆ ริวอันส่งบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับคำกล่าวของถังหลินให้โม่อูหลังจากอ่านผ่านๆไป 2-3 หน้าโม่อูก็ขมวดคิ้ว การหลอมวิญญาณธาตุไฟงั้นเหรอใช่ถังหลินกล่าวนั่นคือสิ่งที่ผู้ก่อการร้ายเรียก ท่านผู้ดูแลเมืองพี่ใหญ่โม่หรานสบายดีไหมเธอไม่ตกอยู่ในอันตรายใช่ไหมเสียงของเขาออกมาใกล้คร่ำครวญน้ำตาก่อตัวขึ้นที่มุมตาของโม่อูขู่ว่าจะตกลงมาเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยับยั้งไม่ให้พังทลาย ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของเจ้าบอกตามตรงข้าเป็นพ่อของเธอเจ้าไม่จำเป็นต้องเป็นทางการกับข้าเรียกข้าว่าท่านลุงก็ได้ เขาถอนหายใจ เจ้าได้ช่วยชีวิตเธอ2 ครั้งแล้วเธอคงตายถ้าไม่ใช่เพราะเจ้า ดวงตาของถังโอรินเบิกกว้างเขาพบว่าผู้ดูแลเมืองดูค่อนข้างคุ้นเคยไม่แน่ใจว่าจะวางใบหน้าของเขาไว้ที่ใด การได้ยินว่าเขาเป็นพ่อของโม่หรานนั้นเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงแต่ในขณะเดียวกันเมื่อได้รับโอกาสที่ดีกว่าในการสอบถามชายคนนี้ถังโอรินก็สามารถรับความคล้ายคลึงที่โดดเด่นระหว่างพวกเขาได้ แล้วพี่สาวโม่หรานอยู่ที่ไหนการหลอมวิญญาณธาตุไฟได้รับความเจ็บปวดมากถังโอเหรินอดไม่ได้ที่จะกังวลกับโม่หรานไม่สามารถหวังให้คนธรรมดาเช่นเธอยืดหยุ่นได้เหมือนกับเขาซึ่งเป็นวิญญาจารย์เธออยู่ในโรงพยาบาลหน่วยดูแลผู้ป่วยวิกฤตโม่อูถูที่จมูกของเขา เธอข้าได้ยินมาว่าเธออยู่ในอาการโคม่าถังโอเหรินถามโดยหวังว่ามันจะไม่เป็นความจริง ใบหน้าของโม่อูบิดเบี้ยวด้วยความเศร้าโศกร่างกายของเขาทรุดโทรมเหมือนน้ำหนักของโรคอยู่บนบ่าของเขา ทีมแพทย์สามารถช่วยชีวิตเธอได้แต่เราไม่รู้ว่าเธอจะตื่นเมื่อไหร่ ความรู้สึกที่คุ้นเคยของการจมน้ำกลับมาแล้วแต่ถังโอเหรินก็ผลักมันไปยังส่วนลึกในใจของเขานี่ไม่ใช่เวลาที่จะสูญเสียตัวเองไปสู่ความเศร้าโศกแต่เขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อความจริงที่ว่าสมองเป็นอวัยวะที่ซับซ้อนและอ่อนแออย่างยิ่งต่างจากวิญญาจารย์คนธรรมดาไม่มีพลังทางจิตวิญญาณที่หรูหราในการปกป้องสมองของพวกเขาต้องใช้ปาฏิหาริย์สำหรับสมองของโมหรานในการฟื้นตัวจากการใช้ในทางที่ผิด หมอทั่วไปและหมอวิญญาจารย์ไม่สามารถทำอะไรได้งั้นเหรอถังโอหลินถามโม่อูถอนหายใจ พวกเขาได้ลองทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรทำงานมันยากเกินไปที่จะฟื้นฟูจิตใจของใครบางคนสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้คือการรักษาชีวิตของเธอไว้ ถังหลินหันไปหาเจิ้นหัว ท่านอาจารย์ลุง มีอะไรทำได้หรือเปล่า ดวงตาของโม่อู่เป็นประกาย ในฐานะช่างตีเหล็กขั้นเทพ เขาอาจรู้จักวิญญาจารย์ที่มีพลังมากพอที่จะรักษาโม่หราน หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเจิ้นหัวกล่าวว่า ข้าไม่สามารถปล่อยให้การเสียสละของวีรสตรีไร้รางวัลได้ ผู้ดูแลเมืองโม่ ข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยเธอ ขอข้าโทรศัพท์หน่อย อีกสักครู่ข้าจะกลับมา โม่อู่หัวเราะลึกและแหบแห้ง และเมื่อมองดูเพียงครั้งเดียวเขาก็แน่ใจว่าเขาได้สว่างขึ้นแล้ว ยักไหล่จากสีเทาที่แต่งแต้มตัวตนของเขา ในขณะที่เขาแสดงความกล้าหาญในฐานะผู้บริหารเมืองเทียนโต โม่หรานยังคงเป็นลูกสาวของเขา ชีวิตของเขาจะสูญเสียความหมายทั้งหมดหากไม่มีเธอ ความช่วยเหลือของเจิ้นหัวได้จุดไฟแห่งความหวังที่กำลังจะตายอีกครั้ง เขายึดติดกับมัน หากการช่วยเหลือของเจิ้นหัว ยังคงไม่สามารถช่วยชีวิตเธอได้ นั่นจะเป็นช่วงเวลาที่เขาสิ้นหวัง ไม่กี่นาทีต่อมาเจิ้นหัวก็กลับมา เขาพูดกับโม่อู่ว่า ข้าขอให้ผู้รักษาระดับราชทินนามพรหมยุทธ์มารักษาลูกสาวของท่าน หวังว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด โม่อู่ชื่นชมยินดี ก้มศีรษะครั้งแล้วครั้งเล่าขณะที่เขาขอบคุณเจิ้นหัว ในแง่ของความยากในการฝึกฝน ประเภทอาหารและการรักษา อยู่ในอันดับสูงสุดในบรรดาวิญญาจารย์ ราชทินนามพรหมยุทธ์ประเภทการรักษานั้นหายากพอๆกับยูนิคอร์น เมืองเทียนโต มีวิญญาจารย์ประเภทการรักษาที่ดีที่สุดคือระดับมหาปราชญ์วิญญาณ นั่นคือความแตกต่างของวงแหวนวิญญาณสองวงด้วยราชทินนามพรหมยุทธ์ที่รักษาเธอ โอกาสที่โม่หลานจะฟื้นตัวก็สูง แต่ถ้าราชทินนามพรหมยุทธ์ล้มเหลว ชะตากรรมของโม่หลานก็ถูกผนึกไว้ถึงอย่างนั้น โม่อู่ก็อดไม่ได้ที่จะยึดมั่นในสายใยแห่งความหวังนี้ ไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้า เจิ้นหัวกล่าว ข้าเกิดที่นี่และมีความสามารถที่จะช่วย ข้าก็เลยทำ ราชทินนามพรหมยุทธ์น่าจะมาถึงในอีกประมาณ1ชั่วโมง เตรียมตัวไปรับเธอได้เลย ท่านลุงโม่อู ท่านช่วยพาข้าไปหาพี่สาวโม่หรานหน่อยได้ไหม ถังหลินถาม โม่อูพยักหน้า ดวงตาของเขายังคงแดงก่ำด้วยน้ำตา เขาเหลือบมองไปที่เจิ้นหัว สงสัยว่าแผนของผู้ชายคนนี้คืออะไร ข้าไม่ได้พบเพื่อนของข้ามานานแล้ว ข้าจะไปกับท่าน และรอการมาถึงของเธอวันนี้ ข้าไม่มีแผนทำอะไรทั้งนั้น เขาต้องดูสิ่งต่างๆจนจบ โม่อูไม่สามารถแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อเจิ้นหัวได้ ในฐานะช่างตีเหล็กขั้นเทพ เจิ้นหัวเป็นหนึ่งในคนที่ยุ่งที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่มีทางที่เขาไม่ได้มีแผนสำหรับวันนี้ โม่อูเรียกรถเพื่อพาพวกเขาไปที่โรงพยาบาลเทียนโต ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่กี่ช่วงตึก นี่คือที่ที่โมหรานได้รับการรักษาและเฝ้าระวังไม่ให้มีความวุ่นวายเกิดขึ้น เขาพาแขกเข้ามาทางเข้า VIP แล้วพาพวกเขาตรงไปที่หอผู้ป่วยวิกฤต เนื่องจากอาการของโมหรานพวกเขาจึงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องของเธอ พวกเขาสามารถมองเธอผ่านผนังกระจกบางๆเท่านั้น วิสัยทัศน์ของถังโอเรนเบลอเมื่อเขาเห็นโมหราน เขาแทบจะจำเธอไม่ได้ศีรษะของเธอบวม ในรูปร่างผิดปกติมีชั้นของผ้าก๊อซคลุมส่วนที่เลวร้ายที่สุด มีท่อและสายไฟวิ่งผ่านเธอ เชื่อมต่อกับจอภาพช่วยชีวิตเธอ พี่สาวโมหราน ถังโอเรนทนไม่ไหวอีกต่อไป น้ำตาก็ไหลลงมาไหล่ของเขาสั่นมากพอๆกับมือของเขา ความทรงจำสุดท้ายที่เขามีเกี่ยวกับเธอ ไม่ใช่ตัวสีแดงและยังคงยู่ยี่อยู่บนพื้นที่เย็นเยือก หรือใบหน้าที่ขาวซีดของเธอในขณะที่ชีวิตริบหรี่ในดวงตาของเธอ แต่เป็นโม่หรานที่สมบูรณ์และแข็งแรง มันคือตอนที่เธอพาเขาไปที่ห้องส่วนตัว เธอกอดเขาขณะที่เธอหลั่งน้ำตา น้ำตาแห่งความยินดีและขอบคุณ ไม่ใช่รสขมของความเศร้าโศกของเขาเอง เขาปิดตาของเขาและเปิดตาอีกครั้ง เธอยังคงนอนอยู่ตรงนั้น เงียบ มันเกี่ยวพันกับสิ่งที่แตกต่างกันนับร้อย ชีวิตของเธอแขวนอยู่บนเส้นด้ายเส้นเดียว เมื่อเหลือบมองโม่หรานอย่างรวดเร็ว และโม่อู่ก็ถอยกลับไปที่มุมหนึ่ง มือข้างหนึ่งปิดหน้าของเขาและอีกมือหนึ่งทุบกำแพง ราวกับกองที่พ่ายแพ้ การแสดงออกของเจิ้นหัวแข็งกระด้างเมื่อเห็น ถังโอหลินกำหมัดแน่น ก้มหน้าลงพร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เขาเกลียดที่เขาอ่อนแอ เขาล้มเหลวในการป้องกันโม่หราน และที่สำคัญที่สุดเขาเกลียดความชั่ว ที่วิญญาจารย์ชั่วร้ายผู้นั้นทำชั่วร้าย ไอ้พวกเศษดิน ไม่มีอีกครั้ง ข้าจะเข้มแข็งและปกป้องทุกคนที่ข้ารัก พวกมันจะไม่มีวันทำร้ายใครเหมือนที่ทำกับพี่สาวโม่หราน ข้าสาบานกับมัน ร้องไห้ทำไม มีคนถามด้วยน้ำเสียงที่ไร้เดียงสา ถังเหรินเบิกตากว้าง เด็กวัยหัดเดินยืนใกล้ๆ อายุ3 ขวบกว่าเล็กน้อย เขาดึงกางเกงของเขาและมองขึ้นไปที่ถังโอหลินด้วยดวงตาที่โตและไร้เดียงสา ถังโอหลินตกตะลึง เขานั่งลงและมองเด็กในระดับสายตา พี่ใหญ่เสียใจนิดหน่อย ตอนนี้ข้าเลยร้องไห้ เจ้าชื่ออะไร พ่อกับแม่เจ้าอยู่ที่ไหน เด็กชายกระพริบตา2-3 ครั้งพูดขึ้นว่า แม่หลับ ข้ากำลังรอแม่ ดูเหมือนเขาจะชะงักเมื่อฟังคำพูดเหล่านั้น ถังเหรียญตัวสั่น ขาสั่นอยู่ข้างใต้เขา เขาเป็นลูกชายของพี่สาวโม่หราน เขาสูดดมเขาปาดน้ำตาอย่างฉุนเฉียว ที่ดูเหมือนจะเอ่อล้นต่อความไร้เดียงสาของเด็กคนนี้ พยักหน้าหนึ่งครั้ง เขาอ้าแขนกว้าง ดูเหมือนเด็กน้อยจะรับคำใบ้โดยขยับเข้าไปใกล้เขา ถังโอเหรินโอบแขนรอบเด็กชายตัวเล็กๆ กอดเขาแน่น ราวกับว่าเขากลัวว่าอ้อมแขนจะหลวม และเด็กคนนั้นจะหายไป เขาสะอื้นและพูดว่า แม่ของเจ้าแค่เหนื่อย เธอจะดีขึ้นในเวลาไม่นาน เธอแค่ต้องการนอนมากกว่านี้ เด็กชายไม่ขัดขืนการกอดของถังโอเหริน ข้าคิดถึงแม่ หัวใจของถังโอเหรินจมลง เขาตัดสินใจอุ้มเด็กคนนั้นขึ้น แต่ในขณะที่เขากำลังจะยืน เขารู้สึกว่ามีมือมาจับที่ไหล่ของเขา อย่าอุ้มเขาขึ้นมา ใครบางคนพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ถังโอเหรินหันไปหาชายหนุ่มรูปงามในวัย20ปลายๆ ชายคนนี้พยายามกั้นน้ำตาอย่างเต็มที่ เขาพยักหน้าให้ถังโอเหริน อย่าให้ลูกเห็นแม่แบบนั้น การรับรู้กระทบถังโอเหรินราวกับกระสุนเร่ง ด้วยขนาดที่เล็กของเด็กชาย เขาจึงไม่สามารถมองเห็นโม่หรานผ่านกระจกได้ หัวใจของถังโอเหรินรู้สึกเหมือนถูกบีบออก เขาเป็นแค่เด็ก แต่แม่ของเขา ถังโอเหรินปล่อยมือลูกน้อยของโม่หรานลุกขึ้นยืน พี่ชายมันเป็นความผิดของข้าทั้งหมด ข้าไม่สามารถช่วยพี่สาวโม่หรานได้ ชายคนนั้นถอนหายใจและส่ายหัว อย่าโทษตัวเอง ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าคราวที่แล้วเธอคงจะตายไปแล้ว เธอไม่เคยฟังข้าเลย เธอพูดเสมอว่าถ้าทุกคนซ่อนตัวเพราะกลัว สหพันธ์คงจะวุ่นวาย เธอให้คนอื่นมาก่อนตัวเองเสมอ เธอ เขาพูดทางน้ำตา เด็กชายมองขึ้นไปที่ถังโอเหรินจากนั้น มองไปที่พ่อของเขาและเริ่มร้องไห้เช่นกัน พ่อของเขานั่งลงอย่างรวดเร็ว และกอดลูกชายของเขาตบหัวเล็กๆ อย่าร้องไห้เลยคนเก่ง ทุกอย่างปกติดีไม่เป็นไร ถังโอเหรินยืนอยู่ที่นั่นด้วยความตกใจ ตั้งแต่เขายังเด็ก เขาต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่เขาจะได้เป็นเหมือนหนึ่งในวีรบุรุษในตำนาน ต่อมาเขาต้องการกำลังเพื่อตามหาครอบครัวที่หายไปแต่ตอนนี้ เขาต้องการกำลังเพื่อปกป้องผู้คนที่เขารัก และนำความยุติธรรมมาสู่โลก ถ้าเขามีพลัง เขาจะสามารถป้องกันโศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้ แต่ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้แล้ว เขาไม่มีอำนาจที่จะช่วยโม่หราน ขณะที่เธอนอนอยู่ที่นั่น ชะตากรรมของเธอไม่แน่นอน เหลือแต่สวดมนต์ ความรู้สึกไร้อำนาจนี้ทำให้เขาเจ็บปวด ข้าต้องทำงานให้หนักขึ้น ความสิ้นหวังของสถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างอื่น ไฟได้จุดประกายความตั้งใจของเขาอีกครั้ง เขาจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ไม่แน่นอน ในท้ายที่สุดสามีของโม่หราน ได้พาลูกชายคนเล็กออกจากหน่วยดูแลผู้ป่วยวิกฤต การควบคุมอารมณ์ของเขาเป็นงานที่ยากในปีกทางคลินิกที่เย็นชา ถึงกระนั้นเขาก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงชีวิตของเขาได้ เขาเช่าห้องใกล้โรงพยาบาลเป็นพิเศษ เพื่อจ้างพี่เลี้ยงเพื่อช่วยดูแลลูกชายของเขา ถ้าไม่เพราะเสียงร้องไม่หยุดของลูกชาย เขาคงไม่พาเขามาที่นี่ตั้งแต่แรก เมื่อสังเกตเห็นความทุกข์ใจของหลานชายของเขาเจิ้นหัว เข้าหาด้านข้างของถังโอเหรนและตบไหล่ของเขาถังโอเหรนเหลือบมองขึ้นด้วยความสิ้นหวังในดวงตาของเขา ท่านอาจารย์ลุง ทำไมคนมากมายต้องทำชั่วกับคนอื่นด้วย เจิ้นหัวถอนหายใจยาวพูดขึ้นว่า ไม่มีเหตุผลที่แท้จริง เมื่อมีดีก็ต้องมีเลว เหรียญมีสองด้านอยู่เสมอ เขาขมวดคิ้วไม่มีประโยชน์ในการอธิษฐานขอความยุติธรรม ทำงานหนักให้ได้รับพลัง เพื่อปกป้องคนที่เจ้ารักด้วยมือของเจ้าเอง เมฆปกคลุมใบหน้าของถังโอเหรนข้ายังอ่อนแอเกินไป ข้าปกป้องพี่สาวโม่หรานไม่ได้ เจิ้นหัวกดริมฝีปากของเขาเป็นรอยยิ้มบางๆพูดขึ้นว่าเด็กโง่ เจ้าได้ทำทุกอย่างที่คาดหวังในวัยของเจ้าแล้วอันที่จริง เจ้าทำได้เกินความคาดหมายทั้งหมดแล้ว รู้ไหมว่าข้ากลัวแค่ไหน เมื่อพบว่าเจ้าเปียกโชกไปด้วยเลือด เพียงจำไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความปลอดภัยของเจ้าต้องมาก่อน ถ้าเจ้าตาย นั่นจะเป็นจุดจบของทุกสิ่ง ตกลง เจิ้นหัวยิ้มพูดขึ้นว่า ข้าบอกเจ้านี้เพื่อประโยชน์ของเจ้าเอง ข้าอยากเห็นเจ้าเติบโต อาจารย์ของเจ้า มีศิษย์ที่ดีจริงๆ ข้าอิจฉามากๆ คำพูดสรรเสริญของเขาทำให้ตกตะลึง แต่มาจากก้นบึ้งของหัวใจ เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะประเมินใครสักคนอย่างสูงส่ง ถังโอเหรนเป็นอัจฉริยะแห่งช่างตีเหล็กที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยความตั้งใจ ทุ่มเทและความหลงใหลที่จำเป็นต่อความสำเร็จอย่างไม่ลดละ แต่สิ่งที่ทำให้เขาเปล่งประกายอย่างแท้จริงคือบุคลิกของเขา เขามีความกล้าที่จะเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่น เมื่อสังเกตเห็นลักษณะนิสัยของถังโอเหรนนี้เจิ้นหัว ก็อดไม่ได้ที่จะละเว้นการแย่งชิงกับมู่เฉิน และรักถังโอเหรนราวกับว่าเป็นลูกชายจริงๆ เป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงสำหรับเด็กชายอายุ 14 ปี ที่จะบรรลุความสำเร็จที่กล้าหาญเช่นนี้ เขาเป็นลูกวัวแรกเกิดที่กล้าหาญหันศีรษะด้วยความดีบริสุทธิ์จากการกระทำของเขา เมื่อเจิ้นหัวได้ช่วยถังโอเหรนเขาได้ตัดสินใจที่จะเลี้ยงดูถังโอเหรนให้ยิ่งใหญ่ แม้ว่าถังโอเหรนจะไม่ใช่ศิษย์ของเขาถังโอเหรนก็ยังเป็นสมาชิกของสมาคมช่างตีเหล็ก ในฐานะช่างตีเหล็กขั้นเทพ มันเป็นความรับผิดชอบของเขาที่จะต้องเลี้ยงดูเด็กที่มีความสามารถเช่นนี้ ผ่านไป1 ชั่วโมง เสียงฝีเท้าเบาเดินเข้ามาจากห้องโถงเจิ้นหัว เงยหน้าขึ้นมองเมื่อประตูเปิดออก ผู้หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็ว และก่อนที่เขาจะหายใจได้อีกครั้ง เธอก็ยืนอยู่ตรงหน้าเขา รอทั้งชั่วโมงอย่างกระวนกระวายถังโอเหรนเอียงศีรษะขึ้นเพื่อดูตัวตนของผู้หญิงลึกลับ สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจ คือมีคนที่เขารู้จักนั่นคือพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยารี่ ยารี่ทักทายเจิ้นหัวด้วยการพยักหน้าจากนั้นจึงหันไปหาถังโอเหรนด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น นั่นคือเจ้าอีกครั้ง ข้าได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่เจ้าทำครั้งล่าสุดด้วย เจ้าทำได้ดี เจ้าสร้างเกียรติให้โรงเรียนซือไดเคอร์ เธอวางมือบนหัวของถังโอเหรนถูมัน และเทความอบอุ่นเข้าไปในตัวเขา ปัดเป่าพลังมืดที่กระซิบในแก่นของเขาเกิดความรู้สึกสบายใจขึ้นในใจโม่อูรีบเดินไปและโค้งคำนับอย่างเคารพเขาไม่รู้จักยาลี่แต่ฐานะที่สูงส่งของเธอนั้นชัดเจนจากการมีปฏิสัมพันธ์กับเจิ้นหัวทักทายข้าชื่อโม่อูพ่อของโม่หรานเขาละเว้นจากการกล่าวถึงตำแหน่งของเขาในฐานะผู้บริหารเพราะในเวลานี้ก่อนสิ่งอื่นใดเขาเป็นพ่อที่เป็นห่วงลูกสาวของเขา ยารี่มองผ่านกระจกจ้องมองไปที่ร่างกายที่ซีดและนิ่งของโม่หรานคิ้วของเธอถักทอขมวดคิ้วเลื่อนผ่านริมฝีปากของเธอไม่เป็นไรข้าจะตรวจร่างกายให้เธอแพทย์และพยาบาลที่โม่อูโทรมาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการมาถึงของยารี่และมอบชุดเสื้อผ้าปลอดเชื้อให้เธอ เธอปฏิเสธพวกเขาและโบกมือของเธอปกป้องทั้งตัวของเธอด้วยแสงวาบเธอเดินเข้าไปในห้องผ่านประตู2ชุดก่อนจะถึงเตียงผู้ป่วยของโม่หลาน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ